สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้เรามาขยายพริกตุ้ม นี่พริกตุ้มของคุณจริยาให้มา ในที่สุดเราก็ สามารถขยายพันธุ์ต่อได้ เห็นนะ อันนี้ขยายไปแล้ว เอาไอ้ต้นที่แกรนๆต้นเมื่อก่อนที่อยู่ตรงเนี้ย เอามา ไปโรยไปละ แล้วก็ถอนทิ้งไปละเขาแกรนๆแต่เขามีเม็ดอยู่เม็ดหนึ่งที่แดงๆไงเราก็เลยแกะ แล้วก็ในเนี้ยโรยอะไรมั่งมั่งไม่รู้ อันนี้ที่เราตัดยอดมาปักชำ โหระพา เดี๋ยวเราจะแกะเขาละ เตรียมเรียบร้อย เหมือนเดิม เราก็จะใส่พวกมะพร้าวสับรองไว้นะ เนี่ย แล้วก็เอาดินอะไรก็ได้แล้วแต่ใครจะมีสูตรปรุงนู่นปรุงนี่ก็แล้วแต่นะ มันมีหลายสูตรอ่ะ เราบอกไม่ได้อ่ะ ดินถุงใครซื้อมาก็ เอามาเพาะไว้ ดินใครดินมันเนาะ คือเราซื้อดินมาแต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ปลูกกันเข้าไปพวกเรา ปลูกไม่หยุดไม่หย่อน ปลูกกันจนกว่าชีวิตจะหาไม่ หมดแรงเมื่อไหร่ก็ เลิก เนี่ย ใส่แค่นี้เอง เดี๋ยวเรามานั่งแกะ ไปเอาเม็ดมา 2-3 เม็ด เอาเม็ดแดงๆ เม็ดส้มๆ แกะเลย นี่ อันนี้ก็ได้ อุ้ยตุ๊ดนิดนึง พริกตุ้ม ยังไม่เคยกินเลยอะ ห่วงแต่จะเก็บ ขยายพันธุ์ นี่ อันนี้ก็ได้แล้ว ได้เยอะแล้วนะนี่ วิ นะ เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็จะแดงนะนี่ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะแดง เอาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะแกะแล้วนะ เดี๋ยวจะต้องเอา คัตเตอร์มา เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอ้ย บางทีห้อยๆอะไรที่คอมันก็เกะกะเหมือนกัน แกะก่อน แกะก่อน จริงๆอะถ้าเราไม่ใส่ถุงมือเราก็จะใช้เล็บจิกนะ เนี่ยเราจะใช้เล็บจิก แกะแล้วโรยเลย เพราะที่เห็นต้นที่เห็นก็คือ อุ้ย โรยเหมือนกัน แกะเม็ดแล้วโรย เม็ดไหนแข็งแรงเลยขึ้นมาเอง แงะ ได้เยอะป่ะฮะได้เม็ดป่ะ อย่างนี้ เห็นป่ะ เนี่ย แล้วก็โรยไปเลย มันจะขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้ ต้องรอให้มันแก่ๆ <laughs> แต่ตอนนั้นก็โรยๆแต่เอาสีแดงๆโรยๆ เฮ้ยหล่นไปเยอะเลย แล้วก็โรยไป อุ้ยกระเด็นไปตรงไหนบ้างเนี่ย เดี๋ยวเม็ดไหนที่เขาแบบว่าแข็งแรงเขาก็จะงอกมาเองอ่ะ คือโดยธรรมชาติของพืชผักนะมันเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ถ้าเมล็ดไหนที่เขาแข็งแรง เขาก็จะงอกอันไหนที่แบบไม่แข็งแรงฝ่อเขาก็จะไม่งอก ปกติเราก็จะใช้เล็บจิกกันเนี่ย แต่มันเผ็ดไงเราก็ไม่อยากทำให้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี เดี๋ยวจะแสบมือ ได้เยอะป่ะเยอะหลายเม็ดเนี่ยเม็ดเดียวเอง เม็ดอุ๊ยกระเด็นกระเด็น เม็ดเดียวก็ได้หลายแล้วเนี่ย ตั้งนี้ไว้เห็นชัดเห็นชัดๆหน่อย แกะ นี่ ได้หลายเม็ด ใจนางมันดังทางรถ ช่างคดเหลือจากคะแนจะปวดใจจังช้ำชอกใจจริงเจอผู้หญิงรวนเร ใจนางคล้ายทางรถเมล์รักง่ายถ่ายเท ไม่เห็นจริงถือว่ารูปสวยเล่นรักรวยยิ่ง ใจจริงอยู่ในนอนนาง ใจพี่นี่เปรียบดังรถ บรรทุกรักหนักเต็มหลังหนักจนยางแบนเล่นเลี้ยวตะบึงคงไม่ถึงปลายทาง วิ่งบนถนนใจของนางแสนคดตลอดทางไม่ตรงได้ ที่นางเงหงายท้องความไป ยังไงหญิงเร่ร่วน หญิงใดละแม้นใจเจ้าตรง อยู่ดงเขาป่านาสวน ถึงจะยากจนและพ้นถิ่นเจริญพี่ก็ขอเชิญชวน บูชารักเจ้านานวลแม้จวนสิ้นลม ไม่ขอ มอบดวงใจมอบไว้ทุกอย่าง อยู่สิ้นลมทาง นี่เดี๋ยวเราจะเพาะให้เยอะๆก่อนนะ เดี๋ยวค่อยแจก นี่ ขอให้ได้เยอะๆก่อน แจกไว้ <laughs> มาเอาที่บ้านแล้วกันนะ <laughs> ใครอยู่ไกลก็บินมานะ เดี๋ยวเราจะแจกให้น้องๆที่ส่งของมาให้เราก่อนอันดับแรก ใครไม่มีเนี่ยไม่รู้ว่าแจกพริกตุ้มก่อน มีพริกตุ้มของคุณจริยาให้มา คุณจริยาให้มาพริกกระเหรี่ยงด้วย อยากให้คุณจริยาทำช่องจัง ไม่เห็น คุณจริยาใช้ชื่ออะไรวะ <laughs> จำไม่ได้แล้ว นี่ ได้แล้วปะ รดน้ำให้ชุ่ม ทีนี้รอวันถึงงอก เสร็จเรียบร้อยวิธีการปลูกขยาย วิธีขยายพริกตุ้ม ง่ายๆเลยเห็นไหม ไม่ยาก อันเดี๋ยวเขางอกมาเอง มันเห็น ลอยๆอย่างเงี้ยไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพอรากงอกรากก็จะยึด ตัวดิน รากเขาก็จะยึดเอาไว้ นี่ ในที่สุดเราก็สำเร็จในการขยายพริกตุ้ม รอก่อนนะ เดี๋ยวจะพยายามให้เขาแก่แดงจัดๆเลย เพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ งอก สีอ่อนๆจะงอกดีกว่าไหม สีอ่อนๆอ่ะ สาบแล้วไม่ขอรักใครไฟปอง คิดครองเป็นคู่ ทุกวันนี้อยู่กล้ำกลืนน้ำตา ตกใน เกิดมามีมารเฝ้าแต่ประหารดวงใจ ช้ำจิตคิดไปมองไม่ทุกตรม กรวดน้ำคว่ำขันรักกันชาติเดียว ร้างเกลียวสวัสด หัวใจแทบขาดพลาดความหวังเคยชื่นชม เจ็บจำไปนานหลงเชื่อคำหวานพิรม รักจึงระบมทุกตรมสวงใน คนเดียวมีสามหัวใจครอบครอง รักปองไม่จริง รักเบื่อเลือกทิ้งนี่คนอะไร มีหลายอันครับท่าน <laughs> ผ่านความโสมม สังคมยุคใหม่ เลี้ยวหาหัวใจแน่นอนไม่มี พอไปละ อย่าพบอย่า <laughs> พอแล้วเลิกเดี๋ยวเราจะขุดอันนี้นี่อันนี้มาเพราะว่าเราเด็ด ยอดของโหระพา เอามาจิ้มไว้เฉยๆเนี่ยยอดโหระพานี่ ยอดโหระพาอ่อนๆเนี่ยเอามาปักชำ นะจ๊ะ อึ๊บ ก่อนมา ย้ายบ้านย้ายบ้านโหระพานี่เป็นยอดที่เราปักชำนะ ย้ายบ้านก่อน ชวนมาย้ายบ้านรู้สึกเราจะโรยมะเขือ แล้วก็โรยพริกไว้นะ อันนี้เป็นของ ดอกนี่ของโสมของศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นนะเขาร่วงมาใส่ คือเนี่ยโสมไทยเนี่ยอยากให้ปลูก เวลาเมล็ดพันธุ์ร่วงตรงไหนเขาก็จะเกิดไง เอาออกก่อนนะจ๊ะเพราะเยอะแล้ว ให้พริกตุ้มอยู่ จำได้ว่าโรยพริกไว้ในนี้ด้วยนะเดี๋ยวดูก่อนอันไหนพริกอันไหนมะเขือ แต่เรียนเชิญก่อนมา นี่ มีรากแล้วใช่ไหม รากเติม เด็ดยอดมาเอ้ยเด็ดยอดไม่ใช่เด็ดยอดเด็ดยอดมาจิ้มจิ้มทิมทิมเลย แต่เขาก็ติด นี่เอาปลูกตรงนี้เลย มาใส่หน่อย โหระพา เด็ดยอดปักชำติดง่ายง่ายยอดอ่อนๆของโหระพานี่นะ ติดง่ายดี ปลูกได้ต้องขยายเป็นนะจ๊ะทุกคน พวกเราอะ ทุกอย่างที่เราปลูกสำเร็จแล้วเราจะต้องเก็บไว้ขยายพันธุ์ต่อ และต้องรู้วิธีขยายพันธุ์ด้วย นะจ๊ะ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาดูช่องเราด้วยนะ มือใหม่หัดปลูกทั้งหลายติดตามช่องเกษตรทุกช่องแล้วจะรู้ว่าทุกช่องเขา มีนู่นมีนี่มีอะไรที่ในสวนเรายังไม่มี แล้วก็วิธีการปลูกต่างๆ แต่จำไว้ว่าวัสดุปลูกแตกต่างกันการให้ปุ๋ยให้น้ำแตกต่างกันน้ำบ่อน้ำประปาน้ำคลองน้ำวิธีการ หลายๆอย่างมันแตกต่างกันสภาพแวดล้อมแล้วก็ พวกความสมบูรณ์ของเมล็ดพันธุ์พืชอะไรเงี้ย มันจะไม่เหมือนกันแค่นั้นเองให้คอยสังเกตต้นพืชต้นผักของตัวเองให้ดี อย่างที่เราบอกบางบ้านเขาก็ใช้ปุ๋ยคอกอย่างเดียวต้นไม้เขาก็งาม ใช่ไหมแต่ดินบ้านเขาลึกลงไปในดินธาตุอาหารเขาน่าจะดี ต้นไม้เขาเลยแบบงามมากบางบ้านปลูกลงดินดินแต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกันเนี่ยธาตุอาหารในดินก็ไม่เหมือนกัน ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะไม่ทำคลิปแบบว่าปลูกตามเราแล้วจะเห็นผล 100% เราจะไม่พูดเด็ดขาด พอพูดไปอนาคตข้างหน้าคนเข้ามาดูไอ้คำว่า 100% นะโดนด่าแหลกลานหมด อย่างที่บอกนะอย่าใช้คำว่า 100% ให้ใช้คำว่า ปลูกติด มันก็ไม่มีอะไรแน่นอน ก็แค่บอกวิธีเขาแค่นั้นเอง แต่บางอย่างมันก็เห็นผล 100% นะ แต่เขาก็ไม่ให้ใช้อยู่เนี่ย คำเนี้ย เรียนจบการตลาดมาก็อย่างนี้แหละ ชอบจะระมัดระวังเรื่องคำ เรียน การตลาดจะก็ต้องเรียนโฆษณาด้วย อันนี้นะ ทุกคน รอลุ้นไปด้วยกัน หยาดน้ำจากตานางฟ้าที่ตรมหรือตรอมอารมณ์ตรมสิมันถึงจะได้ลงกับ อารมณ์เนาะ หลังความขุ่นข้องที่ถมอยู่ใน ใจตน หยาดย้อยจากปลาสวรรค์วันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรนะเราจะลากคลิปเรายาวๆเพราะว่าคลิปยาวของเราแต่ละคลิปมันจะมีเหรียญเข้ามาเยอะพอสมควร แต่มันก็แล้วแต่ว่าคลิปของใคร คลิปสั้นมีประโยชน์ คนดูเยอะ มันก็โอเคไงแต่ของเรานี่ความยาวของเราคือให้พี่น้องญาติพี่น้องเพื่อนฝูงช่วยปล่อยไหลให้จบ ของเราช่องมันยังไม่โตยังไม่ดังมากมายไงเข้าใจป่ะ เราก็ใช้วิธีนี้ จะได้มีรายได้เข้าบัญชีบ้าง ใครที่อยาก มีเงินไหลเข้ามาก็ต้องเสียเงินอัดโฆษณา มันจะได้เงินเยอะ แต่ก็ต้องยอมรับเรื่องช่องโตเร็วคนเห็นเยอะคนเข้ามาด่าเยอะ เตรียมพร้อมรับมือเรื่องนี้ไว้ให้ดีๆ อันนี้มันคือเรื่องจริง ยิ่งช่องโตมากเท่าไหร่ ตื่นเช้ามาก็ลบตื่นมานั่งลบคอมเมนต์น่ะมือหงิกเลย ฮะ ก็ช่องมันโตไงก็ช่องมันโตไงคนเห็นเยอะไงใช่ป่ะ คนก็เข้ามาด่าคนไม่ชอบมันก็เข้ามาด่า นะคนชอบก็เข้ามาชมเข้ามาอะไรมันแล้วแต่ คนเรานะความชอบไม่ชอบนี่ คนที่ทำช่อง YouTube อย่างพวกเราเนี่ย จำไว้เลยนะ 50-50 ไปเลยคนเกลียด 50 คนชอบ50แต่ของเราเนี่ยคนเกลียดน่าจะ90 เฮ้ยช่างเถอะไม่ซีเรียส เราก็ทำของเราไปเงี้ยเรื่อยๆเรา พูดจาห้าวๆหวนๆของเราอย่างงี้ เราไม่พูดจาหยาบคายก็พอละไม่พูดจาพูดคำด่าคำเนาะ พวกเราก็ทำไปนะ ตอนนี้เราก็จะใช้วิธีปักหมุดให้ช่องเกษตรช่องน้องๆเราละ ถ้าใครตามคลิปดีๆก็จะไม่เห็นเราปักหมุดช่องตัวเองแล้วเราจะปักหมุดของพวกน้องๆเราแล้วตอนนี้ ปักหมุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆสลับกันไปช่องนู้นช่องนี้ช่องนี้ช่องนั้นปักหมุดให้ทุกคนที่ทำเกี่ยวกับกลุ่มปลูกผักกลุ่มเกษตร ของเรา เนี่ยเป็นวิธีที่เราสามารถช่วยน้องๆเราให้มีคนรักการปลูกมาเห็น หรือเพื่อนคนอื่นอยากจะมา ขอเป็นเพื่อนมาส่งกำลังใจก็แล้วแต่ แต่เราจะใช้วิธีปักหมุด ให้น้องๆช่องเกษตรช่องปลูกผักของเราทุกคนทุกช่อง นะจ๊ะ อยากจะร้องเพลงอะไรดี รักกันวันนี้ดีกว่า เพื่อว่าพรุ่งนี้มีอันเป็นไป ทั้งเธอและฉันนั้นต้องพลันสิ้น ใจ แล้วจะหวังใคร ให้เป็นคู่รักยิ่ง คุณหมอร้องเพลงนี้เพราะมาก บอกเลยคุณหมอที่อยู่ในหมู่บ้านเราเนี่ยคุณหมอพิชัยร้องเพลงนี้เพราะมาก รักกันวันนี้ดีกว่า เพื่อว่าพรุ่งนี้มีใครมาชิง ฉันอาจพลาดแพ้ เหลือแก่เกินทุกสิ่งเดี๋ยวเราอัด เดี๋ยวเราเปิดอีกช่องนึงแล้วก็ อันนี้ดีกว่าแบบพาชมสวนแล้วร้องเพลงไปด้วย คือเราชอบร้องเพลงอ่ะ ใครชอบฟังเพลงไปดูที่ช่องน้อยทำสวนนะแล้วก็ช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะทุกคน รับรองได้ไม่ผิดหวังหรอกคนที่ชอบร้องเพลงนะคนที่ชอบร้องเพลงฟังเพลงอ่ะต้องไปดูช่องน้อยทำสวนกับช่องเดโชสุขอิน น้องหนวดเนี่ยขึ้นต้นคลิปมานี่ร้องเพลงเลย เพราะฉะนั้นคนที่ชอบฟังเพลงเนี่ยเขาจะชอบมาก คือขึ้นต้นคลิปก่อนที่จะอัดคลิป ขึ้นทำสวนอะไรของน้องเขาอะของน้องหนวดอะ น้องหนวดจะร้องเพลงก่อน เป็นคนที่ร้องเพลงเพราะแต่ร้องไม่เคยจบเหมือนกัน <laughs> ทำไมพี่ต้อมหัวเราะขนาดนี้ ทำไมหัวเราะเยี่ยงนี้ <laughs> คือร้องไม่เคยจบ ทุกคนอะ สาวน้อยด้วยร้องไม่เคยจบหรอก เราก็เหมือนกัน นานๆจะร้องเพลงจบสักหนึ่งเพลง นี่อัดไปแล้วคุยไปคนเดียวเนี่ยเหมือนคนบ้าไม่ผิดเลย <laughs> จริงๆ พวกเรานี่เหมือนคนบ้า คุยคนเดียวอะ <laughs> ทำเป็นนะจ๊ะทุกคน บ้าๆบอๆเนี่ยมีความสุข ชีวิตมันจะมีความสุข ถ้าเราหัวเราะ มาแล้วงานเยอะ อย่าลืมนะ อัดคลิปไปรัวๆ ลง playlist ด้วย ใครที่ติดตามเราอยู่ตอนนี้ แอบทำเงียบๆก็ได้ แต่ขอให้ลงคลิปแบบรัวๆรัวๆ สักวันหนึ่งนะ เศรษฐกิจมันคงต้องดี เหรียญมันจะได้ขึ้นเยอะๆหน่อย อยากให้เหรียญขึ้นเยอะๆ เราก็ต้องทำไงจ๊ะ อัดโฆษณา มีทีมงานโปรโมทกี่ช่องเราไปหาช่องนั้นน่ะ <laughs> มีเงิน อยากดังอยากปัง แค่มีเงิน จะถ่ายหัวที่หัวตำมันก็ AI มันใช่ AI อย่างว่า จะอัดหัวที่หัวตำ เดี๋ยวก็มียอดวิวพุ่ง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  เคยเห็นป่ะโอ้คลิปอะไรของมันวะ <laughs> มันถ่ายหัวที่หัวตำทำไมยอดวิวมันเป็นแสนเลยงงชิบเป่ง <laughs> อันนั้นคือเขามีตังค์คนมีตังค์ ทุกคลิปลงไปโอ้โห ไม่ว่าจะอะไรทั้งนั้นน่ะโอ้โหยอดวิวพุ่ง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  นะ มีตังค์ว่ามีตังค์ก็จะใส่เลย แต่เขาก็โดนด่าเยอะอยู่ เป็นธรรมดา ถ้าเกิด อย่างทีมงานโปรโมทช่องบางคนเขาก็บอกอยู่แล้ว ให้ยอมรับสภาพ เพราะว่าถ้า ข้อดีข้อเสียไงเขาบอกข้อดีข้อเสียใช่ป่ะ ข้อเสียมันคือแค่นี้แหละ คนเข้ามาด่าด่าพ่อด่าแม่ด่าหยาบๆคล้ายๆโอ๊ย เช้าวันนี้มาอ่านเสร็จแล้วระแวงไอ้เรื่องระแวงเห็นหัวกะโหลกนะหัวกะโหลกคือคนที่ไม่ได้ทำช่องไงใช่ไหมโอ้ยเลื่อนมาเฮ้ยมันด่าเปล่าเนี่ยพอไม่ได้ด่าโอ้โล่งอกพอเลื่อนมาเอ้าโอ้โหมันด่าอีกแล้วมันด่าอีกแล้ว <laughs> เนี่ยเราก็ลบแล้วก็บล็อกไปแค่นั้นเองเขาไม่ชอบเราไงเราก็บล็อกไปซะซึ่งเรื่องนี้เราชินแล้ว ชินกับการโดนด่า ไปดีกว่า นะจ๊ะ ทำงานงานเยอะแค่นี้นะ